นี่ครับก็ มาดูว่าอันนี้ ข้าวดาวโคลัมเบีย ข้าวดาวโคลัมเบียเนี่ยมันจะสีเขียว เขียวเลยแต่พอมาเก้าดาวสองสีเนี่ยก็จะมี อ่าก็จะเน้นเขียวอย่างนะมันมีเหลืองเนี่ยสองสีแต่นี่ก็ กลัวดวงมือไรหรือเก้าดาวแสงจันทร์หรือเก้าดาวบาโคดนะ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 นี่บาโคด อันนี้มันจะอ่าอันนี้อันนี้ดูนะบาโคดเขียวเหลืองแต่นี่ บาโคดเหลืองเขียวอ่าอันนี้ก็มันเกิดบาโคดอันนี้คือสองสี อ่าจะไม่เน้นสีเขียว เป็นไผ่เก้าดาวที่แข็งที่สุดในโลกแล้วก็จาก เอ่อมีดราม่ามาว่าไผ่เนี้ยมันมันมัน ปลูกแล้วมันไม่โตในบ้านเรา มันไม่ใช่ ทางใต้เนี่ยดีที่สุดเพราะว่าทางใต้เนี่ยคือฝนดี ไผ่ทุกชนิดคือถ้าฝนดีแล้วก็จะโตทุกชนิดอะนะยกเว้นไอเอ่อ หมูเอ่ออะไรที่ไผ่ย้ายกอของจีนอ่ะมันไม่หนาว แต่ปลูกได้ของสุภาพก็มีอยู่ต้นโตไม่พอแต่ว่าไอเนี้ยมันอยู่ทางแอฟริกาเขตร้อน นี่ไผ่เขตร้อน มันก็เลยโตเต็มที่เลยเพราะฉะนั้นดูว่า เท่าก็เท่าเท่าต้นหมาก ใครมีพื้นที่ก็ปลูกได้ เพราะว่าตัวนี้ราคาดี นะครับก็ทีนี้ก็ถ้าใครอยากจะดูก็เดี๋ยวไปดูในสวนครับผมสวัสดีครับ เกือบประมาณสองปีแปดเดือน เดือนธันวาก็ประสองปีหกเดือน
อืม
สองปีหกสองปีหกอ่านี่ อันนี้ก็ปลูกไว้อันนี้ปลูกแบบ ติดกันแต่ว่าให้ห่างประมาณอันนี้สิบเมตร
มูลไลท์มูลไลท์
สิบเมตรคือ มูลไลท์คือมันเป็นนายก็คือจะเป็นที่ท่องเที่ยวกว่าการออกแบบไว้
เก้าดาวแสงจันทร์
อ่านี่ดูนี่ สวย บาโค้ดก็สวย
นี่นะครับมูลไลท์
อืม อืมเดี๋ยวไปดู สองสี
อ่าเข้าตามไปดูเลยครับ ต้องมุดครับต้องมุด เถาสับปะรด
ตรงนี้เป็น ลำมะล่อ ลำมะล่อหรือไผ่ย้ายกอ
อืม ไผ่ย้ายกอ
ตัวนี้ช้างมน ช้างมนปลูกในท่อสวย ช้างมนปลูกในท่อ
ไปสร้างมนนะครับ ลงท่อ
ในท่อ
สร้างมนวงบอ
มาดูนี้ความแปลก นี่ เนี่ยที่ดูภาพบอกว่าสวย นี่ก็
อ๋อ
เห็นไหม นี่
เลมอนสีเลมอน
อ่าเลมอนเลมอนออกเหลืองมาซีครึ่งเขียวครึ่ง
อืม
อ่าตัวนี้
ฮาร์ปฮาร์ปนะครับฮาร์ปเลมอนกับเหลือง
ครับ อืม เหลือง อันนี้เป็น มูนไลท์ หรือว่าไอ้เก้าดาวไอ้แสงจันทร์หรือผมตั้งเปลี่ยนชื่อผมตั้งชื่อเองนะ คือไม่ได้คือบาร์โค้ด นี่นี่
ไผ่บาร์โค้ด
ใส่บาร์โค้ดแบบนี้เราก็มันน่าจะเป็นแบบบาร์โค้ด อืมอันนี้เก้าดาวหนามน้อย ตัวนี้ จะเป็นเก้าดาวหนามน้อยหน่อก็จะใหญ่ ข้อก็จะที ข้อที ตัวนี้จากที่ตัดแล้วผ่าเนี่ยเนื้อข้อนี่จะหนามาก ตัวนี้ก็จะแข็งใช้ได้อยู่อันนี้สองสี นี่สองสีที่อายุยังไม่ถึงสามปี อันนี้สองสี
เก้าดาวสองสี
เนี่ยสองสีก็จะลักษณะ นี่สองสีจะเป็นสองสีแบบนี้
คือเขียวเหลือง
อ่าเขียวเหลืองแต่นี่โคลัมเบีย
อ่าเหล็กเดียวเหล็กเดียวเรื่องเขียว
ในเขียวไอ้นู้นแต่นี่โคลัมเบีย
อ่านี่โคลัมเบีย
มันจะยาวโอ้โหมัน สุดยอดมันจะออกมาเนี่ยก็จะวิ่งมาเลยวิ่งจากนี่มานี่ละอันนี้ประมาณหกสิบเซนละ
อืม
ต่อกอเนี่ยนี่ห่างแล้ว เนี่ยจากดูหน่อหน่อก็จะขึ้นละ เริ่มเริ่มห่างมา ตัวนี้มาจากตรงไหนไม่ได้ อ๋อมาจากตรงนี้
อื
นี่นี่
มโนจะย้ายไป
ตรงนี้
กว้างๆ
แล้วก็เนี่ยดูสองสีจะสวย เนี่ยเนี่ยถ้าเราแต่งได้นั่นก็เราได้แต่งอันนี้อันนี้อันนี้ออกเนี่ยก็มันจะดูสวย นี่ จะ นี่ปลูกติดติดกันแต่ตรงนี้ดินไม่ตรงนี้ ใช้เนื้อที่ไปหกไร่ หกไร่ในเป็นไผ่ ก็จะเน้นหลายๆชนิด เก้าดาวนี่ ก็นับไม่ถ้วนนะว่ากี่กอนับนับไม่ครบเหมือนกันแล้วก็ไผ่ยักษ์น่าน แต่ผมเน้นตอนนี้ก็คือเก้าดาว เน้นเก้าดาวตรงนี้ก็เลยมาปลูกเป็นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม น่าจะดินไม่ค่อยดีอ่านี่นะอันนี้โคลัมเบีย
อืม
โคลัมเบีย ตัวนี้ แสงจันทร์พอขึ้นมาปุ๊บออกลำสีเขียว แต่ใบจะสีขาวอ่านะ
อ่า
นี่ก็มากลายมาแบบนี้
นี่นะครับสวนลุงคำนึง
อันนี้ เนี่ยตัวที่แข็งเล็กๆอย่างทำเป็นลวดไม้โอ้โหแข็งมาก อ่านี่ครับก็เป็นสวนไผ่ที่เราไปดูจากสวนใหญ่มา อ่าตรงนั้นก็เขาปลูกยังไม่กี่กอตรงนั้นยังไม่กี่กอ คือเป็นแปลงแรกแต่เขาขยายเพิ่มของสุภาพเขาจะขยายเพิ่มไปเป็น ประมาณห้าสิบกว่าไร่ที่ปลูกเก้าดาว แต่ของผมนี่มีอีกแปลงหนึ่งหนึ่งไร่เก้าดาวหมดเลยลง หนึ่งไร่อันนั้นก็กอใหญ่ตรงนี้อยู่เนื้อที่หกไร่จะเป็น ปนกันแต่ว่าเก้าดาวนี่ก็นับไม่ครบอะครับก็ประมาณสักสี่ห้าสิบกอประมาณห้าหกสิบกอ
หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับคนที่สนใจนะครับผม
แนวทางให้คนที่ว่าสนใจว่าดูว่าเก้าดาว เป็นไผ่ในอนาคตจริงๆครับ
ครับผมขอบคุณครับนะครับหลังจากที่เราได้ไปชมพันธุ์ไผ่หลากหลายนะครับหน้าหน้าสายพันธุ์หลากหลายสายพันธุ์กันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของพิตุภาพหรือของลุงคำนึงนะครับนะ ก็ฝากกับผมฝากกดไลค์ กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาเรามีคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็ฝากเพจเพจกลุ่มเกษตรหนุกหนานนะครับข้าไปติดตามมาได้ในเพจนะครับ คลิปหน้าเนี่ยเราจะมีอะไรให้ติดตามกันเราโปรดติดตามตอนต่อไปวันนี้ไปก่อนหวัดดีครับผม